สวัสดีครับ ผมนายธาราแก้วเบี่ยง เลขที่ 28 ม6/13 งานครั้งที่ 2 เรื่อง การเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยา ฉบับราชบัณฑิตสถาน ให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากรไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น เพศ อายุ สถานภาพสมรส ของคนที่ร่วมเป็นประชากรที่ใดที่หนึ่ง ชัชพล ทรงสุนทรวงศ์ 2548 ให้ความหมายว่า การเปลี่ยนแปลงประชากร ผลของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงไปด้วย สาเหตุมี 3 ประการคือ การเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบประชากรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงประชากรคือ 3 ประการคือ การเจริญหรือภาวะเจริญพันธุ์ 2. การตาย 3. การย้ายถิ่น การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดเป็นกรรมวิธีที่ทารกคลอดมาจากครรภ์มารดาแบ่งออกเป็นสองแบบคือ 1. การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดทารกที่ออกจากครรภ์มารดา ไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเพียง1วัน ก็ถือว่าการมีชีพทั้งนั้น 2. การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่เป็นการคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้ 5 เดือนไปแล้ว และทารกนั้นตายก่อนหรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละคนมีความสามารถในการกำเนิดบุตรไม่เท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตรได้ตลอดวัยเจริญเรียกว่า ความสามารถในการมีบุตร จำนวนบุตรที่เกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตรการวัดหลายมาตรการที่นิยมได้แก่ 1. อัตราการเกิด อัตราการเกิดอย่างหยาบหรือ จำนวนคนเกิดใหม่ในแต่ละปีต่อประชากรในวันกลางปี 1,000 คน มีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ 2. อัตราการเกิดการเจริญพันธุ์ทั่วไป หรืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนใน 1 ปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ 3. อัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวันเจริญพันธุ์ใน 1 ปีสตรี 1,000 คนในหมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญพันธุ์ 1. อายุสมรส 2. ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน 3. ความพอใจในบุตรที่เป็นเพศชาย 4. ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย 5. ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว 6. ขนบธรรมเนียมและศาสนา 7. การที่อยู่อาศัยในเมืองชนบท 8. ทัศนคติและการคุมกำเนิด 9. นโยบายรัฐ 10. การเข้าร่วมแต่งงานอาชีพสตรี การตายคือการสูญสิ้นอย่างถาวรของหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่ง ภายหลังการเกิดการตายให้ประชากรมีขนาดเล็กลง และทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวเชิงพื้นที่ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภาวะการตาย 1. ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร 2. โรคระบาด 3. ภาวะทางเศรษฐกิจ 4. ภาวะทางสังคม 5. การแพทย์และสาธารณสุข 6. ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 7. อุบัติเหตุจากการคมนาคม 8. สงคราม